เอ้าโดโดเกี่ยวครับ
ได้แต้ม
เต็มบล็อกเจ้าฟุกครับ
ได้แต้ม ได้แต้ม
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เอาดีดีแตกครับ
ได้แต้ม
ดีดีเสิร์ฟ โอ้โหต้องยอมเลยครับลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
ยังอยู่ยังอยู่อ้าวต้องยอมเจ้าแจ็คร้อยแรงมาแล้วครับลูกนี้ครับ
0-0ครับดีดีบะขามเสิร์ฟ แจ็คยังเปิดได้ครับดูจังหวะขึ้นทำของเจ้าแจ็คครับเอาติดเกี่ยวโดโด้ดีดีชงมา เอาเต็มบล็อกครับดีดีเปิดหลังเท้าสบายเบิ้ลอีกที ท่วมบล็อกครับ
ดีได้แต้ม
1-0ครับดีดีบะขามเสิร์ฟ ลูกออกครับ
เปลี่ยนส่ง
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ0-1โดโดเปิดได้ครับ โอ้โหเตะฉีกซ้ายลูกนี้สุดเส้นครับ
ดีเปลี่ยนส่ง
ดีดีบะขามเสิร์ฟครับ1-0เสกสรรเปิดได้สวยครับ ดูจังหวะขึ้นทำของเจ้าแจ็คเอาติดเกี่ยว อีกทีหนึ่งครับ
เปลี่ยนส่ง
0-1ครับเสกสรรเสิร์ฟ โดโดเปิดซ้าย ดีดีบะขามเสิร์ฟครับสกอร์อยู่ที่1-0
เปลี่ยนส่ง
0-1ดีดีเปิดซ้ายได้สวยครับ1-0ครับดีดีเสิร์ฟ แจ็คก็เปิดหัวดีมากครับ เอาละครับลูกนี้เสกสรรชงใกล้เน็ตครับเจ้าแจ็คมงไม่ผ่านครับ
ได้แต้ม
ดีดีบะขามเสิร์ฟ ดูจังหวะขึ้นทำของเจ้าแจ็คครับติดเกี่ยวครับ โอ้เสกสรรชงใกล้เน็ตครับ3-0ครับดีดีบะขามเสิร์ฟ
ได้แต้ม
โอ้โห
ดี
ลงสามเหลี่ยมครับ
ได้แต้ม
4-0ครับดีดีบะขามเสิร์ฟ เอาโดโดเกี่ยวครับ
ได้แต้ม
โอ้โหเจ้าแจ็คก็เตะดีแล้วครับ ก็ค่อนข้างห่างครับ5-0
เปลี่ยนส่ง
0-5ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ดีดีชงซ้าย5-0ครับ ดีดีเสิร์ฟ เข้ากลางครับเสกสรรเปิดได้สวย เสิร์ฟพลิกเน็ตเอาได้มา 1แต้มครับ
ได้แต้ม
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ1-5เต็มบล็อกเจ้าแจ็คครับ
ได้แต้ม
เสกสรรเสิร์ฟ2-5
เปลี่ยนส่ง
ดีดีบังคับเสิร์ฟ5-2แจ็คยังเปิดได้ครับ2-5ครับเสกสรรเสิร์ฟ ดีดีเปิดซ้ายได้สวยครับ ชงซ้ายเลยครับเต็มบล็อกเจ้าแจ็คครับ
ได้แต้ม
เสกสรรเสิร์ฟ3-5โดโดเปิดซ้ายครับดีดีชงซ้าย
เปลี่ยนส่ง
ลูกนี้ บล็อกเสียครับ5-3ครับดีดีบักขามเสิร์ฟ
ได้แต้ม
โอ้แพ้โทษ ดีดีบักขามเสิร์ฟ6-3แจ็คเปิดล้นหรือเปล่ายังตามไปเหยียบได้ครับ
เปลี่ยนส่ง
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ3-6
เปลี่ยนส่ง
ดีดีบักขามเสิร์ฟ6-3ไม่ข้ามครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ3-6โดโดเปิดซ้ายไม่ดีครับดีดียังไล่ชงได้ เสกสรรเกี่ยว ยังอยู่ครับ เอาอีกทีลูก กรรมการว่าไง
เปลี่ยนส่ง
ลูกออกครับ6-3เสกสรรเปิดเข่าได้ครับ เกือบติดเกี่ยวโดโด้ครับ
เปลี่ยนส่ง
3-6ครับเสกสรรเสิร์ฟ
เปลี่ยนส่ง
แต่ลูกนี้โจโดโดเคลียร์หยอดได้ดีครับ ดีดีบักขามเสิร์ฟ6-3โอ้โห ลูกนี้ดีที่เสิร์ฟดีจริงๆครับ7-3ดีดีเสิร์ฟ
ได้แต้ม
ลูกออกครับ
ออก
ดีดีเปิดซ้าย
เปลี่ยนส่ง
เสกสรรชงขวาสวยครับ3-7ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ ยังอยู่
เดี๋ยวครับถูกตะพาย
ลูกนี้เจ้าแจ็คธนพล
เปลี่ยนส่ง
โดนตาข่ายครับ7-3ครับดีดีบักขามเสิร์ฟ เสกสรรทับทองเสิร์ฟครับ3-7หยอดครับ โดโด้เปิดสบายครับ โอ้โหดีดีชงหนีบล็อกให้แล้วครับโอ้แจ็คยังตามไปบล็อกอีกครับ
มีแต้ม
เสกสรรเสิร์ฟครับ4-7โดโด้เปิดซ้าย ดูจังหวะขึ้นทำครับ
เปลี่ยนทรง
คู่นี้แข่งขันกันที่13แต้มครับสกอร์อยู่ที่7-4ไม่ข้ามครับ4-7ครับ ดีดีชงซ้ายสวยครับ
เปลี่ยนทรง
สกอร์อยู่ที่7-4ดีดีบะขามเสิร์ฟ โดนแถบขาวไม่ข้ามอีกแล้วครับ4-7ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ดีดีชงซ้าย
เปลี่ยนทรง
7-4ครับดีดีเสิร์ฟ แจ็คยังก้มเปิดหัวได้ครับ เต็มบล็อกเกาฟุกครับ
มีแต้ม
เฉือนหลังเท้าเฉือนหยอดครับ
เปลี่ยนทรง
4-8เสกสรรเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรง
4-8ครับเสกสรรเสิร์ฟ โดโดเปิดซ้ายได้สวยครับ ดังติดบล็อกครับ เบิ้ลอีกทีโดโดบะขำเสกสรรยังชงกลับไปได้
มีแต้ม
เสกสรรไปงัดมาจาก ลูกกงครับ5-8เสกสรรเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ8-5ดีดีเสิร์ฟ เกือบติดเกี่ยวโดโด้ครับ
เปลี่ยนทรง
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ5-8โดโด้เปิดซ้ายได้ครับ
เปลี่ยนทรง
ลูกนี้เตะท่วมบล็อกครับ ครับ8-5
ออกเปลี่ยนทรง
โอ้โหออกเส้นซ้ายไปนิดเดียวครับ เสกสรรเสิร์ฟ สกอร์อยู่ที่8-5ครับ แข่งขันกันที่13แต้มครับ ดีดีเสิร์ฟเข้ากลาง 5-8ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ หยอดครับดีดีเปิดหลังเท้าไม่ดี
ได้แต้ม
เอาแล้วครับหลอยหยอดได้ผลครับเสกสรรครับ เสกสรรเสิร์ฟ ดีดีเอาเปิดแตกครับ
ได้แต้ม
7-8เสกสรรเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรง
8-7ครับดีดีบะขามเสิร์ฟ แจ็คเตะดีครับ เอาแล้วครับเริ่มมีเสียงกันแล้วครับ เสกสรรเสิร์ฟ ติ๊กเดียวเสกสรรแจ็คเล่นเองครับ
ได้แต้ม
เสกสรรเสิร์ฟครับ8 เท่า โดโดเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ดีดียังชงซ้ายกลับมาได้ครับ โอ้โหลูกนี้เตะไล่ขวาดีครับ
เปลี่ยนทรง
ดีดีบะขามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ สกอร์อยู่ที่8 เท่าเสกสรรทับทองเสิร์ฟ หยอดครับโดโดเปิดมีเซ
เปลี่ยนทรง
โดโดยังเตะได้ครับอยู่ที่8 เท่าครับ เอาแล้วครับขานอกเริ่มขยับขยายกันแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
สกอร์อยู่ที่8 เท่าเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เอาเตะครึ่งรอบมาเสกสรรเกี่ยวครับ
ได้แต้ม
เสกสรรขึ้นนำแล้วครับ9-8ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เอาดีๆแตกครับ
ได้แต้ม
ไหลยาวๆเลยครับเสกสรรครับ
เสียงเฮลั่นเลยครับตอนนี้
10-8
เสิร์ฟยอด
ยอดครับ
ดีเปิด ขอ
โดโดเตะโดนปลายเท้าออกหลังไปครับ11-8ครับ
ได้แต้ม
เสกสรรเสิร์ฟ
แซงขาดเลยครับไปอีกลูกนึงดีเปิดได้
เปลี่ยนทรง
ดีดีเสิร์ฟ โอ้โหต้องยอมเลยครับลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
9-11ดีดีเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ11-9เสกสรรเสิร์ฟ
เสกสรรเสิร์ฟไป
เข้ากลางครับ
เปิดซ้าย
ดีดีชงซ้าย9-11ครับดีดีบะขามเสิร์ฟ โดนแถบขาวตลอดครับแต่ว่าไม่ข้ามครับ11-9ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรง
แล้วทองจะเดินสไลด์มาที่กล้องไหม ไปแล้วครับ ดีเปิดได้ เอาลากเองปาดเอาเสก
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่อ้าวต้องยอมเจ้าแจ็คร้อยแรงมาแล้วครับลูกนี้ครับ
อ้อมหรือไม่อ้อมครับชมดู เป็นแต้มที่ขึ้นแท่นด้วยนะครับ เถียงกันแน่นอนครับเพราะว่าเป็นแต้มสำคัญ
พี่ช้างดูยังไงก็ไม่อ้อม
ไม่อ้อมนะครับเป็นแต้มของ เสกแจ็คครับอีกแต้มเดียว
ลูกเดียวเกมครับ
แต้มเดียวเกม
12-9
เปิดไป โล
โดโดเปิดได้ ห่างครับ เฮ้ยเสกสรรเกี่ยวหลังเท้า ชงห่าง แจ็คเตะไม่ข้ามครับโอ้โห ลูกนี้เกี่ยวหลังเท้าสวยๆครับชงพลาดเฉยเลยครับ ดีดีประขามเสิร์ฟ
ไม่ข้ามอีกแล้วครับ เปิดไป โล
โดโดเปิดซ้ายได้สวยครับ ยังเอาตัวรอดได้ครับ
เสิร์ฟ
ดีดีบักขามเสิร์ฟ
เปิดมาแจ็ค
แจ็คก็เปิดหัวได้สวยครับ
ออก เปลี่ยนทรง
แต้มเดียวเกม
12-9 ครับลูกเดียวเกมครับ
2-9จะเกมได้ไหม ลูกที่แล้ว
เสกสรรเสิร์ฟ
เกมไม่เกมครับเปิดไป
พลิกเน็ตโดโดดีดียังเปิดได้ครับ อ้าวเตะไม่ข้ามครับจบเลยครับ